และในช่วงรู้ทันน้ำวันนี้นะคะ เราจะพาผู้ชมไปรู้จักพื้นที่กลางน้ำตอนบนค่ะ ซึ่งต้องเป็นเส้นทางผ่านของน้ำรวมทั้งพื้นที่รองรับน้ำด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรู้ทันน้ำ Water Watch ออกทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วันนี้เรายังจะพาทุกท่านไปเกาะติดสถานการณ์น้ำทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้งค่ะ แม้ว่าตลอด 9 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้เร่งแก้ปัญหาน้ำและวางแผนการทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.และเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นเอกภาพ จึงได้มีการรวมหลายหน่วยงานเป็นหน่วยงานเดียวกัน ภายใต้ชื่อสำนักงานบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ หรือสบอช.โดยกำหนดยุทธศาสตร์ปรับปรุงฟื้นฟูและบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพื้นที่กลางน้ำกันค่ะ พื้นที่กลางน้ำครอบคลุม 6 จังหวัด ประกอบด้วยกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุทัยธานี และชัยนาท รวมพื้นที่ประมาณ 42,659 ตารางกิโลเมตร เป็นเส้นทางรองรับน้ำ 4 แม่น้ำสายหลักที่พวกเรารู้จักกัน คือปิง วัง ยม และน่าน และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะการบริหารจัดการพื้นที่กลางน้ำรัฐบาลกำลังเร่งแก้ปัญหาด้วยการพัฒนาแหล่งรองรับน้ำหรือแก้มลิง และขุดลอกแม่น้ำลำคลองสาขาต่างๆ เพื่อให้การไหลของน้ำสะดวกขึ้น โดยยึดหลักแนวพระราชดำริในการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสิ่งสำคัญคือจะต้องไม่ทำให้ชาวบ้านพื้นที่กลางน้ำเดือดร้อนเช่นกันค่ะ นอกจากแล้วพื้นที่กลางน้ำซึ่งจะต้องเป็นพื้นที่รองรับน้ำด้วยแล้ว รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับชาวบ้าน รวมถึงการให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หากจะต้องอยู่กับน้ำนานกว่าประชาชนทั่วไปค่ะ ช่วงนี้เราจะพาไปติดตามสารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริเกี่ยวกับการดูแลต้นน้ำตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงผลกระทบจากการบุกรุกทำลายป่าไม้ ซึ่งก่อให้เกิดภาวะแห้งแล้ง พื้นที่ต้นน้ำลำธารเสื่อมโทรม ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ในชนบททั่วทุกพื้นที่ ซึ่งใช้น้ำทำการเกษตรได้รับความเดือดร้อน พระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาฟื้นฟูสภาพป่าไม้ให้คืนกลับสู่ธรรมชาติด้วยแนวทางผสมผสานโดยการปลูกไม้ทดแทนควบคู่กับการพัฒนาอาชีพราษฎรโดยวางแผนร่วมมือกับทุกส่วนราชการในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์และสภาวะแวดล้อมด้วยการปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริไว้เมื่อพุทธศักราช 2519 ณ หน่วยพัฒนาต้นน้ำทุ่งจ้อ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ความว่า การปลูกไม้3อย่าง คือไม้ผล ไม้โตเร็ว และไม้เศรษฐกิจ จะทำให้เกิดป่าไม้แบบผสมผสาน และสร้างความสมดุลแก่ธรรมชาติอย่างยั่งยืน สามารถตอบสนองความต้องการของรัฐและวิถีประชาในชุมชน อันเป็นทฤษฎีการปลูกต้นไม้ลงในใจคน โดยการปลูกฝังจิตสำนึกแก่ประชาชน ให้ปลูกต้นไม้ลงแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง
ปัญหาน้ำท่วมของพื้นที่กลางน้ำเกิดขึ้นจากเส้นทางระบายน้ำของแม่น้ำและลำคลองแต่ละจังหวัดเกิดตะกอนดินและก็ตื้นเขิน รัฐบาลจึงมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดทั้งกรมเจ้าท่ากรมชลประทานและกองทัพบกดำเนินการขุดลอกลำน้ำและพื้นที่รับน้ำให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพียงเพื่อต้องการให้การระบายน้ำจากต้นน้ำผ่านพื้นที่กลางน้ำเป็นไปอย่างสะดวกและไม่มีอุปสรรคค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ หากแล้วเสร็จทันตามกำหนด ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ต้นน้ำและกลางน้ำก็จะลดน้อยลงค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกๆวันหลังข่าวในพระราชสำนักเรามาพบกัน เพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำที่เป็นแนวทางให้เราผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ ในรู้ทันน้ำ Water Watchdog วันนี้สวัสดีค่ะ